สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับ เพราะฉะนั้นหม้อหุงข้าวใช้แก๊สของคุณลูกค้านะครับ มีปัญหา นะครับ อย่างเช่น ไฟลุก ที่วาล์วลุกในนั้นนะครับ แล้วก็บางทีก็ไฟไม่แรง spark ไม่ติด ไฟไฟอุ่นหรือไฟล่อเนี่ยไม่ติด หรือเปลวออกมาเป็นสีส้ม ทำให้ภาชนะดำ นะครับ อาการต่างๆหรือไม่ฉะนั้นก็ ยังไม่ทันสุกก็เด้งแล้ว พอกดอีกทีก็ไหม้ หรือ ใช้แล้วเข้าไหม้เลยนะครับ อาการต่างๆเนี่ยนะครับก็มีปัญหาก็เข้ามาซ่อมที่ได้ที่ที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับสำหรับต่างจังหวัดก็ส่งเข้ามาทางขนส่งเอกชน เราซ่อมเสร็จเราก็จะส่งกลับให้คุณลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้หม้อหุงข้าวใช้แก๊สเนี่ย ยิ่งรุ่นรุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะหนารุ่นใหม่เนี่ยจะบางนะครับ เพราะฉะนั้น ซ่อมไปครับ เก่าขนาดไหนก็เอามาให้เราซ่อมได้นะครับ ก็ประหยัดเงินได้ด้วย แล้วก็ใช้ได้อีกยาวนะครับ เราจะ เทสก่อนให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ส่งให้คุณลูกค้าเลยนะครับ ก็ชมคลิปแล้วถ้าเกิดมีปัญหาก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นต่อไปเป็นคลิปตัวอย่างที่เราได้ซ่อมนะครับ เชิญชมคลิปนะครับ ช่องทางติดต่อทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube แล้วก็เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ชมคลิปแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เชิญชมคลิปครับ ก็สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิป ซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับ ของยี่ห้อ Lucky Flame ฮะก็ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ร้านแสงมณีขนมหวานตลาดไทยนะครับ ก็เขาไปใช้ที่รีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทที่อยู่ แก่งกระจานนะครับ ก็ มีโอกาสลูกค้ามีโอกาสก็ไปเที่ยวได้นะครับ แสงมณีรีสอร์ทที่อยู่แถวเมืองกาญนะครับไม่ใช่ อยู่แก่งกระจานนะแก่งกระจานเพชรบุรีนะครับ ก็มีโอกาสก็ไปเที่ยวกันได้นะครับ อันนี้พอดีเขาใช้ในรีสอร์ทนะครับ ปรากฏว่าอาการของเขาก็คือนะครับ ระบบไฟ ไม่สวยเลยนะครับ เพราะว่า เป็นสนิมหมดนะครับ แล้วก็เวลาหุงข้าวปรากฏว่ามีไหม้นะครับ ไหม้แบบนี้นะครับ แล้วก็ ให้ร้านตลาดแก๊สช่วยซ่อมให้นะครับ ก็เปลี่ยนหัวปรับสายด้วย เพราะหัวปรับก็นานแล้วสายก็นานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะซ่อมให้นะครับจะซ่อมให้แล้วก็ปรับไฟให้เรียบร้อยทำสีทำอะไรตรงหัวให้เรียบร้อย ให้ไฟออกสม่ำเสมอนะครับสังเกตนะครับ สนิมเยอะมาก สนิมเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางร้านจะทำให้นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ชมคลิปนี้นะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สของท่านมีปัญหา นะครับ อย่างเช่น ไฟ เปิดมาแล้วหม้อดำไฟหม้อดำ ทำให้ข้าวไหม้มั่งสุกยังไม่ทันสุกก็ตัดก่อนแล้วบางทีก็ไฟลุกจังบริเวณนี้นะครับแล้วก็ไฟออกมาไม่แรงหรือไฟออกมาก็กลายเป็นสีส้ม spark ออกมา spark ไม่ติดนะครับ spark ไม่ติดบ้างพอติดแล้วไฟล่อหรือไฟอุ่นใช้ไม่ได้นะครับก็ส่งมาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับต้องเน้นคุณลูกค้าไว้นิดหนึ่งนะครับว่าทางร้านตลาดไทแก๊สไม่ได้สอนการซ่อมหม้อหุงข้าวนะครับก็เข้าใจกันผิดนะครับเวลาทำคลิปเราไม่ได้ทำละเอียดถึงการซ่อมเพราะเราไม่ได้สอนซ่อมนะครับเรารับซ่อมนะครับเรารับซ่อมทุกอาการนะครับคุณลูกค้าอยู่ใกล้ไกลนะครับอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ ใกล้ๆก็ส่งมาที่ร้านตลาดไทแก๊สได้หรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ส่งทางขนส่งเอกชนให้เรามาซ่อมได้เสร็จแล้วเราจะส่งกลับคืนให้นะครับเดี๋ยวชมคลิปตอนที่เราซ่อมเสร็จแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากนะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สของ Lucky Flame นะครับที่ ของร้านแสงมณีขนมหวานตลาดไทยนะครับจะไปใช้ที่ฟาร์มเฟื่องฟ้า แสงมณีที่แก่งกระจานนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวจะลองไฟให้ดูนะครับปกติตัวกดไม่มีนะครับเราทาใส่ให้เรียบร้อยนะครับ spark สวยงามนะครับไฟออกมาใช้ได้สวยงามนะครับ ใช้ได้สวยงามแล้วก็ ตัดอัตโนมัติตัดได้ครับ ตัดได้ เดี๋ยวนะครับ ทีนี้เราจะมาลองดูว่ารั่วไหมนะ ก็อย่าเรียนเรียนลูกค้าอย่าทำตามนะนี่ครับไม่รั่วแล้วนะครับ ไม่รั่วอย่าทำตามนะครับไอ้ที่เอาไฟล่อแบบนี้อันตรายนะครับอย่าทำตามนะครับก็เรียนคุณลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับเช่น ไฟลุกบริเวณนี้นะครับไฟไม่แรงออกมาเปลวไม่สีฟ้าเป็นสีส้มซึ่งจะทำให้ภาชนะดำแล้วก็เลอะเทอะนะครับแล้วก็ไม่ตัดนะครับหุงข้าวไหม้หรือบางทียังไม่ทันจะสุกก็กระเด้งก่อนตัดก่อนอะไรลักษณะต่างๆนี้นะครับก็ โทรเข้ามาปรึกษาร้านตลาดไทแก๊สแล้วเข้ามาซ่อมได้ตั้งต่างจังหวัดก็ส่งเข้ามาได้นะครับ ถ้าอยู่ในกรุงเทพ ใกล้ๆกันนี้ก็เอาแวะมาทิ้งไว้ที่หน้าร้านเลยนะครับเราก็จะรีบซ่อมให้ท่านเลยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ